ล่างเน้นๆหางเดียว แอดเอื้อยหล่า อาจารย์อ.น๊อตตี้ งวดหนึ่งกรกฎาคมมาแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ คุณแม่คุณพ่อคุณพี่ เอฟ ซี ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องมหาบารมีนำโชคค่ะ มาพบกันในเช้าวันจันทร์ที่ ยี่สิบสาม มิถุนายน วันนี้แอดมินมีแนวทางที่ทุกท่านรอคอยมาแล้วนะคะ แต่ก่อนจะไปรับชมก็ต้องบอกว่าวิดีโอนี้เป็นเพียงสื่อแนะนำแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล แอล หก และ เอ็น สาม เท่านั้นค่ะ ไม่สนับสนุนการพนันทุกประเภท และโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา สำหรับแนวทางแรกมารับชมกันที่ข้อมูลของแอดเอื้อยหล่า ผลงานงวดที่ผ่านมา สิบหก มิถุนาให้ชุดสองตัวล่างหางเดียวที่ชุด เก้าสอง ปรากฏว่าผลรางวัลออก สามเก้าสอง เลขที่ให้ไปเข้าที่ท้ายรางวัลที่หนึ่งตรงๆเลยค่ะ และสำหรับงวดใหม่นี้ หนึ่ง กรกฎาคม แอดเอื้อยหล่าให้มามีชุดสามตัวเม็ดเดียว นั่นก็คือ ห้าเก้าสี่ สองตัว เก้าสี่ และสำหรับชุดสองตัวล่างหางเดียว คือ สามเก้า นั่นเองค่ะ ลองเก็บข้อมูลไว้พิจารณาดูนะคะ ตามมาติดๆจากแอดทะเลใจ ผลงานงวด สิบหก มิถุนาแอดทะเลใจให้ชุดสองตัวที่ สองเก้า และให้ชุดสามตัว สามสองเก้า ปรากฏว่าผลรางวัลออก สามเก้าสอง เลขที่ให้เข้าที่ท้ายรางวัลที่หนึ่ง ตัวโต๊ด สามสองเก้า และตัวกลับที่ สองเก้า และสำหรับงวดใหม่นี้ หนึ่ง กรกฎาคม แอดทะเลใจให้มาที่ชุดสองตัว มีชุด เก้าศูนย์ เก้าหนึ่ง หกหนึ่ง สามศูนย์ ห้าศูนย์ และก็ชุดสามตัวมีชุด สามเก้าศูนย์ สามเก้าหนึ่ง สามห้าศูนย์ และ สามหกสอง มาลุ้นกันนะคะสำหรับงวดใหม่ หนึ่ง กรกฎาคมนี้ค่ะ มาดูกันต่อที่แนวทางเลขเด็ดอาจารย์นอตตี้ สำหรับผลงานงวดที่เพิ่งผ่านมา สิบหก มิถุนาอาจารย์นอตตี้ให้เข้าเลขเด่นหก ปรากฏว่าผลรางวัลออก สามเก้าสอง และ ศูนย์หก เลขที่ให้เข้าหกที่รางวัลเลขท้ายสองตัว สำหรับงวดใหม่นี้ หนึ่ง กรกฎาคม หกแปด เลขของอาจารย์นอตตี้เด่นที่เลข หก จับคู่มีชุด หกสอง ห้าสอง หกเจ็ด และให้เม็ดเดียวที่ หกห้า และตัวกลับ ห้าหก สำหรับชุดสามตัวมีเลข หกห้าสอง และ หกห้าเจ็ด อ่ะ มาลุ้นกันนะคะ เลขเด่นหกจะมาไหมคะ มาต่อกันที่แนวทางแอดท้อแท้ สำหรับผลงานงวด สิบหก มิถุนาแอดท้อแท้ให้มาเป็นเลขวิ่งเก้าและศูนย์ปรากฏว่าผลรางวัลออก สามเก้าสอง และ ศูนย์หก เลขที่ให้เข้าเลขเด่นเก้าที่หลักสิบบน และยังเข้าเลขเด่นศูนย์ที่รางวัลเลขท้ายสองตัวอีกด้วยนะคะ สำหรับงวดใหม่นี้ หนึ่ง กรกฎาคมเด่นที่เลข หนึ่ง และ สอง จับคู่สองตัวมีชุด หนึ่ง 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 ศูนย์ สอง หนึ่ง สอง ศูนย์ และชุดสามตัวมีสองหางด้วยกัน นั่นก็คือ แปดหนึ่งศูนย์ และ สามสองหนึ่ง นี่ก็คือแนวทางของแอดท้อแท้ เรามาลุ้นไปด้วยกันนะคะ มาต่อกันเลยค่ะกับแนวทางสำหรับนักเล่นเลขวิ่งจัดหนักจากขวัญใจคนอยากรวยมาแล้วนะคะ ผลงานงวดที่แล้ว สิบหก มิถุนาให้เด่นเลขแปดกับเลขเจ็ด เลขไม่เข้านะคะ หลุดมาสอง วันนี้มี เอฟ ซี ขอมา แอดมินเลยลงให้ตามคำขอค่ะ ปกติแล้วถ้าแนวทางไหนผิดตั้งแต่สองงวด ทีมงานให้ตัดทิ้งไปนะคะ มาดูกันที่ข้อมูลวันหนึ่งกรกฎาคมวันนี้ขวัญใจคนอยากรวย ให้เด่น ห้า และ สาม และก็มีชุดคู่รวยที่เลข ห้าสี่ ห้าเจ็ด ห้าเก้า สามห้า สามเจ็ด สามเก้า และให้สามตัวชุดโต๊ดรับทรัพย์มีเลข สี่ห้าเก้า เก้าห้าเจ็ด เจ็ดสามห้า ในส่วนของสามตัวโต๊ดรับทรัพย์ก็ไม่ควรมองข้ามนะคะ เคยให้ถูกมาแล้วในงวด สิบหก มีนา ให้ สามหกห้า ผลรางวัลออก ห้าหกสาม เราก็มาลุ้นกันค่ะสำหรับงวดนี้ว่าจะมาไหมนะคะ มาต่อกันด้วยข้อมูลหวยซองมงคลใต้ สถิติผลงานเก่าดูตามภาพนะคะ สำหรับสามงวดล่าสุดงวดสิบหกพฤษภาให้เลขเด่น สาม แปด หก สี่ ผลรางวัลเลขท้ายสองตัวออกแปดเจ็ดให้ถูกเลขเด่นล่างที่เลขแปด ต่อมาหนึ่งมิถุนาให้เลขเด่น สอง หก เจ็ด ศูนย์ ผลรางวัลเลขท้ายสองตัวออกสองศูนย์ให้ถูกเลขเด่นล่างที่สองศูนย์ งวดสิบหกมิถุนาให้เลขเด่นที่เลข สาม ห้า แปด เก้า ให้เลขเก้าไปออกรางวัลที่หนึ่งถือว่าหลุดนะคะ สำหรับงวดนี้หนึ่งกรกฎาคมหวยซองมงคลใต้ให้เลขเด่นมาที่เลข ศูนย์ เจ็ด หนึ่ง สอง รอลุ้นกันค่ะ มาต่อกันด้วยติดล่างของแอดคนวันอังคาร สถิติผลงานเก่าดูตามภาพนะคะ สำหรับข้อมูลสามงวดล่าสุดในงวดสิบหกพฤษภาให้เลขเด่นที่เลข เจ็ด ศูนย์ สี่ หก ผลรางวัลเลขท้ายสองตัวออกแปดเจ็ดให้ถูกเลขเด่นล่างที่เลขเจ็ด ต่อมาหนึ่งมิถุนาให้เลขเด่นมาที่เลข เก้า สาม หก ห้า ผลรางวัลเลขท้ายสองตัวออกศูนย์สอง หลุดนะคะ และงวดสิบหกมิถุนาให้เลขเด่นมาที่เลข แปด สี่ ศูนย์ เจ็ด ผลรางวัลเลขท้ายสองตัวออกศูนย์หก ให้ถูกเลขเด่นล่างที่เลขศูนย์ สำหรับงวดใหม่นี้หนึ่งกรกฎาคมให้เลขเด่นมาที่เลข ห้า แปด สอง สี่ รอลุ้นกันค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็เดินทางมาถึงช่วงท้ายคลิปกันอีกแล้วนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่ง กดติดตามไว้ค่ะ ฝากกดแชร์ให้แอดมินเยอะๆด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ แล้วกลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ
Sorry ass D J.